เด้อยิ้มเด้อ
ใส่บาตรใส่บาตรพี่น้อง
ยิ้มเด้อ
ใส่บาตรวัดอาจารย์สุดใจ โอ
สังกะรี้นะมาเปลี่ยนกันนะเสียบเอาสังกะรีรุ่นเฉียวบาทมาใส่
มื้อนี้รู้สึกว่าร้อนแรงว่าซั่นพี่น้อง
เปลี่ยนกันได้ไหม
เพราะว่าได้ยินว่าวัดตะเวนออกหลายก็เลยว่านี่ <laughs> ตะเวนออกหลายหน่วยอยู่วัดด่านเกวียวนี่ <laughs> มันได้ฮ้อ
จักหน่อย
น
ไม่ใหญ่เนาะ
ใส่หัว
อ่า คุณ
เอาถุงยางเขาเอามาเลยดิ
เอารอบสองพี่น้องยังมา
แก้วเลย
ปลูกกาแฟตั้งแต่เด็กพุ่นวะ
แก้วเรือกินกาแฟไปอย่างนี้
ผู้สาวพี่น้องผู้สาว แว่นดำนี่กับผู้สาวเด้อ
ดำเพราะว่ากันตาบอด
<laughs> ผู้สาว เอาใส่บาตรใส่บาตรพี่น้องเอาบุญนำกัน
สบาย
สบายดีฮะ
เอามาให้อยู่บ่
ฮะ
เอามาให้ยายกิน
โอ้นั่นเห็นบ่
บ่ได้เอามา
บ่ได้เอามา
เฮ็ดได้สิได้
ผู้ใดที่นาที่นาบ่
เห็นบ่
จักรีเซนจะเห็น ต้องเห็น
ธรรมดาแม่แดง
เมื่อคืนพากันเมื่อเด็กเลยลืม
เราก็บ่ต้องทำ ไปพูด
อ้ายมันไป
โอ้เออเออเออ
อันนี้เมียไผวะงามแต่
เออบ่ทันได้เมื่อง่ายเออสิอันนี้สิ
ใส่ไข่บุกโอ้ยงามแท้
ป้ามื้อนี้ดูตะไคร่หน้าซอตาใส
แม่ครูบาใจคำหากิโล
โอ้
มื้อนี้คำเป็นเรื่องยุบๆเขาสิมาดึง
ป้า
แท้ๆเบิ่งแน่ผู้
สบายดี
เจ้าเอ้ยเบิ่งแน่พุ่น
เออ อันนี้แม่ครูบาใจเด้อนี่เด้อ
1 2 3 5เด้อ
1 2 3 4 5 6 7แช่อีแม่โอ้ยจะมันงามแท้
คำนี่ที่อยากดึงคำนี่แหละ
อีแม่เอ้ยอยากเป็นลูกเป็นหลานเด้อ
น้ำยาที่เพิ่งบอก
ว้าวแนวอื่นได้อยากได้คำ เริ่มยุบๆอยู่ อันเด้อยิ้มงามๆเด้อ
ยิ้มยิ้มยิ้ม
สีเขียวเฮามาคือคักแต่บาด
ยิ้มยิ้มพี่น้องยิ้ม
เขียวอ่อนเขียวแก่ โอเคได้ไหมจ๊ะ
คู่นี่ก็งาม
สีเดียวก็ได้เขาเกือบเดียวได้
เกือบเกือบ
เกือบสีเดียวได้นะคะ
เป็นได้ล่ะอยู่ดีมีแห้ง
สบายดีอีแม่อยู่ดีมีแฮง
โดนโดนโดนมาเห็นกัน
โดนๆพ้อกันเทื่อหนึ่ง
เอาอยู่ดี
โอ้ยพากันแขนต้นเมื่อคืนนี่ม่วนแท้ๆ
<laughs> มุ้ยประเทศบ่
อุ๊ยเอ้ย มีอยู่
สาธุน้ำเดิมนัวทนานำ
มีผู้เฮ็ดอยู่แต่ว่าอันบัดสุดท้ายอาจารย์ไม่ให้แขน
อืม
เขียวเขียวเพิ่นว่าพี่น้องเขียวมาแล้วเพิ่นว่า
เขียวนี่เขียวมีพลังได้เขียวเงินได
ป้า
<laughs> เขียวบุญบารมีเขียวเงินได
บ่แม่นเขียวข้าวเด้อพี่น้องเขียวเงินเพิ่นว่า
ใส่บุญมาได้นี่ สาธุนำ
<laughs>
แซกกิโน่เฮาดังเลยบาดนี้ <laughs>
โอ้สกิโนนี่ดังอยู่แล้วก็ว่า
เอ้ยสมาคมเฮาเด้อเขียวเขียวนี่เด้อเขียว
ดังอยู่แล้วบ่
มานะแท้ๆได้เขียวเข่าได้นี่ เขียวเข่าเมาได้เลย
เอาเบิ่ง เบิ่งเบิ่งผู้เว้านี่ก็เขียวคือกันในนี่บ่แม่น <laughs>
โอ้ยเขียวคือกันเขียว เออ เด้อนี่เด้อหัวหน้าสมาคมสติเฮาเด้อเออุ่นมานี้เด้อบุญมาขน่อยสาธุ
สาธุ ในนามสังคมสติสกินอนะคะเนาะสาธุ
เอ อสาธุสาธุ
บุญนำกันเด้อ
<laughs> เอ้ยเพิ่นมีต้นเด้อสมาคมเฮา <laughs> ผู้ใดว่าท่านติดไปติดได้ไหม
แม่เพิ่นมีต้นอยู่นะคะเป็นต้นสับปะโทนเลย
ติดให้เมื่อคืนนี่จนเมื่อยเด้อ
แม่นบอกโอ้ยผู้นั้นผู้ติดซะนะ
ว่าเอาบุญนำกันอยากได้บุญนำ
สาธุโอ้ยได้เงินเนาะยัง
เอ
สมาคมเพิ่นน่ะว่า
อสาธุเอ้ย
บุญคำนำสู่
อยากได้บุญนำเพิ่นเอา
โอเค
เชิญมาร่วมกันเด้อ
มาติดให้เพิ่น
จักหน่อยแห่จักหน่อยแห่เพิ่นตักบาตรตักแบแล้วกินข้าวกินน้ำแล้วเพิ่นพาแห่เนาะ
เออ เออ
สบาย
เอาสวัสดีเดี๋ยว
ต้นสับปะโทนเฮาอยู่ในหันเด้อเพียงเด้อนี่ต้นนี้เลย
โอเค
สีแดงอีได้น่ะ
แม่นสีแดง
แม่นวะ
เลือกให้สีแดงอีได้น่ะ
บ่มีสีเขียวเนาะ
สีแดง ผู้เพิ่นมาพอมาโมสมาคมเฮาหานะเชิญเด้อ
เออ เออ หลายๆไฟย่อยบ่
ตะเว้น ตะเว้นกับพ่อมอดมอดเด้อจักดวงเด้อ เอามาถ่ายรูปไหม เอามาถ่ายรูปไหม
อืม ไอ้นี่
สีเขียวเหนียวสับ
ได้ไหนหมดแล้วกล้องก็หมดแล้วเดี๋ยวเอาไหม
สบายดี
สบายดีสบายดี
ใส่สีเขียวนั่น
นี่ก็เขียว
ซื้อว่าเขียวแล้วก็แล้ว
เขียว
โอ้เอาเขียวนะ เด้อดอกไม้เขียว
เขียว
เขียวโอ้เออนี่เด้
<laughs> มึงมาหาถ่ายรูป
นี่ก็เขียวนี่ก็เขียวแหวนเด้อเขียวพี่น้องแหวนเขียว
อันนี้เอาเขียวแหวน
เขียวแหวน
เขาบูว่า
ประตูจะถ่ายนำ
โอเค
เขาบูว่าสมาคมมันเพิ่นใส่สีเขียวดิ
เอาใส่บาตรเนี่ยปัน
เออ
สมาคมเฮาเดมาสมาคม
เออ
มา
สตรีสกินอเฮาเดมา
ละ
เอามาเพิ่นสิถ่ายซองอัน
อ่ะขายของผัวเมียเพิ่น
ผู้บ่าวผู้สาวเพิ่น1 2 3 โอเค2 3 4 5 6 7 8 9 10บักได้ทา
ໂຄສະນາ
ຜູ້ສາວໜ້ອຍ ຜູ້ສາວໜ້ອຍມາໃສ່ບາດ ໂອ້ຍ ງາມງາມ ໂອ້ຍ ລູກສາວບໍ່? ຫຼານ ໂອ້
ສະບາຍດີ
ໂອ້ຍ
ໄປກິນໄປ
ເປັນຕາແພງແທ້ເດ້ຜູ້ສາວໜ້ອຍນີ້. ເອົາລູກໃສ່ບາດ ໃສ່ບາດລູກ. ໂອ້
ເຖົ້າດອກ 80 ຊື່
ໂອ້ຍ ເອົາໃສ່ບາດລູກ ໃສ່ບາດ ສາທຸ. ໂອ້ຍ ສາທຸ. ເອີ ປວນ ໂອ້ຍ ເປັນຕາແພງໃນລູກສາວນີ້ເນາະ. ອ້າວ ສາທຸ. ໄອ້ແມ່ ໂອເຄ ສະບາຍດີ.
ເຫັນດົນລະ ຈົ່ມຫາຢູ່.
ກໍໄດ້
ເມື່ອຍແຮງ.
ຕາກລົມຈັກໜ່ອຍ ຕູ້ມັນເຢັນ.
ຄົນນີ້ເລີຍ
ໄປເລີຍ ໄປເລີຍ ມັນ
ເອີ ໄປໃສ?
ຫາຄົນໄດ້ນີ້ນະ. ໂອ້ຍ ບໍ່ພໍຂໍຂາມມາສຸດທ້າຍເດີ.
ຈ້າ ອັນນີ້ແມ່ອອກ ແມ່ອອກຄຳພີ່ນ້ອງ. ອ້າວ
ໃຫ້ມາຊື້
ຊື້ໄດ້ຂາຍໝານ ຊື້
ພີ່ນ້ອງຜູ້ໃດມາກໍດີ.
ໂອເຄ
ຄືວ່າວານນີ້ກໍແບບເປັນວິນເປັນຫຍັງ.
ອັນນີ້ແມ່ຂາວ ວັດອາຈານສຸໃຈ. ໂອ້ຍ ໂມທະນາບຸນນຳເພິ່ນ.
Thank you, thank you.
ແມ່ປະທານເຮົາ
ຮ້ອນຫຼາຍ ຮ້ອນຫຼາຍ ໂອ້ຍ.
ສະບາຍດີແມ່ປະທານເຮົາ.
ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ. ແມ່ປະທານນີ້ຄືວ່າຮ້ອນ.
ເອີ
ມັນເປັນຈັ່ງໃດ ມັນຄືຮ້ອນ
ແມ່ປະທານເຮົານີ້ ໂອ້ຍ ບຸນຄ້ຳນຳສູ່ ບຸນໄດ້ຫຼາຍເດ້ນີ້. ວຽກເພິ່ນຫຼາຍ
ສຸຂະພາບແຂງແຮງກໍເປັນພໍແລ້ວ.
ວ້າ ໂປ້ບັກພະສິໂຕ.
ໝາກອັນນັ້ນແຫຼະ ອັນນີ້ຄົນນ້ອຍໆ.
ສາທຸ.
ເອົາ ໜຶ່ງ ສອງ
ອັນນີ້ປີຮອບໜ້າຊິມາເປັນປະທານຢູ່ນີ້ບໍ່ນີ້ແມ່ເອີຍ?
ສາມ
ບຸນຄ້ຳບຸນຊູເດີ ຜູ້ຖ່າຍຮູບເດີ.
ຊົມເຊີຍ ຊົມເຊີຍ
ຢູ່ດີມີແຮງເດີ.
ອ້າວ ອັນນີ້ເອື້ອຍໃຫຍ່.
ເອີ ສະບາຍດີ
ສະບາຍດີເອື້ອຍ
ແຮງເດີ.
ສະບາຍດີ. ງາມເນາະ.
ໂອ້ ຂອບໃຈ.
ຍ້ອງດູຫຼາຍເສຍເງິນເປັນຮ້ອຍເດີ.
ໂອ້
ເຈົ້າງາມເລີຍ ເຈົ້າເປັນຮ້ອຍ. ບໍ່ ໂບເພິ່ນງາມ ເພິ່ນງາມຢູ່.
ຂໍປ່ຽນເປັນຕ່າງບໍ່ໄດ້ບໍ່?
ເອົາ ຖ່າຍຮູບມາ ຖ່າຍຮູບກັນ. ໂອເຄ ໂອເຄ ຂອບໃຈ.
ย่องย่องไปทั่วทีบเงินเฮียได้บ่ อ้าว
เนาะ
ป้านี่คือว่ามาตัดนัดหนาผู้บ่าวเลยนี่
สวัสดี โอเค โอเค วันนั้น
สบายดี สบายดีป้า
โอ้ ป้าเพิ่นเคยเปลี่ยน 10 ปีแล้ว ปล่อยมันสู้แม่ดิ หายังได้เห็นนางเทศอยู่วัด
รอบนี้เป็นรอบผู้บ่าวผู้สาวรอบนี้
วันนะแทนที่สิมาอยู่นี่
เป็นยังเฮียงผู้สาวนำคนผู้สาว
นำก้นผู้สาวเลยว่าเดี๋ยวว่า
พ่อกับเราจงฟิล์มไว้สังกะรีเด้อ
ผม
จงฟิล์มไป <laughs> จงฟิล์มไปสังกะรี
บ่มีผู้ใดมาวัด
น้ำพ่อมันจังฮอด ตะเว็นสองดอก ตะเว็นสองดอกมันจังฮอด
แต่นี่ โอ้
มันบ่แม่น
แต่นี่ก็มาใส่บาตร